วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกัน ไม่มีเงิน F <laughs> กล่องสุ่มเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์ในราคา 1,000 บาท สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้ว วันนี้ขอห่างแป๊บหนึ่งเพราะว่าจะยกสิ่งนี้ให้ดู วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกัน ช่องเราไม่เคยทำมาก่อน ขอนั่งคุยกันดีๆ อันนี้คือเขย่งเท้าอยู่ คือกระแสกล่องสุ่มเนี่ยมีมาโคตรนานแล้ว แต่ล่าสุดคือเห็นพิมรี่พายเนี่ยเขาขายกล่องสุ่มราคา 100,000 บาท ฉันก็เป็นหนึ่งคนที่พูดตรงๆว่าไม่มีเงิน F วันนี้เราก็เลยมาในราคากรุบกริบพอจ่ายได้ กล่องสุ่มเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์ในราคา 1,000 บาท กล่องนี้เนี่ยได้มาจากการค้นว่ากล่องสุ่มเครื่องสำอางใน Shopee ก็เลยได้ออกมาเป็นกล่องยาวๆแบบนี้ ด้วยความที่เราไม่เคยเปิดมาก่อนนะคะ เราก็เลยของมาส่งที่บ้านเราก็คิดว่าของที่เราสั่งหรือว่าแบรนด์ส่งมา เราแกะไปแล้วนะคะ แต่ว่าพอแกะไปปุ๊บเห็นของเยอะหลายชิ้น ก็เลยเอารีบเก็บรีบไม่ดูนะคะ แล้วก็รีบปิดไว้อย่างนี้ ก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าในกล่องมีอะไรบ้าง คือเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาแพ็คมาค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวจะให้ดูเลยละกัน คือมุมกล้องเนี่ยแก้วก็งงๆอยู่นะ ก็คือเปิดกล่องมาเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นเนี่ยแอบเห็นไปแล้วว่าเป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะของ Innisfree นะคะ เดี๋ยวแก้วมาดูกันว่าเราจะได้คุ้มราคาไหมนี่คือกระเป๋า และตรงนี้เป็นกระเป๋าของ Innisfree ที่เขาบอกว่า 100% นะคะ รีไซเคิลก็คือเป็นกระเป๋ารีไซเคิลนั่นเองทุกคน เพราะว่าเนี่ยเขามีที่ใส่แบบแยกอย่างนี้ให้ด้วยนะทำดีเลยอะขอมาเปิดกันทีละอันก่อนแล้วก็ค่อยนับชิ้นว่าเราได้กี่ชิ้นตัวนี้แก้วเห็นก่อนแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นตัว The Face Shop นะคะ เป็น Quick Hair Multi ก็คือเบอร์ 01 เป็นสิ่งที่เคยมีแล้วนะคะ ก็คือการที่นี่ทุกคนเห็นไหมหัวล้านๆแบบนี้นะคะ <laughs> ก็จัดการให้นางออกไป อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นเมคอัพก็ได้เนาะกึ่งเมคอัพก็จะเป็นผงเหมือนอายแชโดว์ประมาณนี้นะคะไอ้ผงเนี่ยเริ่มออกมาแล้ว พอเรา tap นี่เริ่มดำขึ้นนะคะ เปิดกล่องสุ่มที่ใช้เลยนะคะ ก็จะ tap ไปอย่างนี้ นี่เห็นปะมันจะเข้มขึ้นหน่อยแล้วจากเมื่อกี้ที่มันดูหวงเหวงอะ ร้อยนะคะ ทุกคนเห็นสิ่งที่เราเติมเต็มไหมพอเรามองกันไกลๆมองหน้าไกลๆเนี่ยก็จะเห็นถึงความเติมเต็มของหัวล้านๆตรงนี้ของเรานะคะ ที่แบบลูกผมมันหายไปเราก็เติมให้เต็มอะไรประมาณนี้ ตัวนี้ใช้ดีอยู่แล้วนะคะแก้วจะต้องหาราคาไหมเดี๋ยวแก้วบวกราคาดีกว่าว่าทั้งหมดเนี่ยอันไหนที่มีราคาเดี๋ยวเราจะมาบวกกันว่าเท่าไหร่แล้วเราซื้อมา 1,000 กับ 35 บาทค่าส่งเนี่ยคุ้มไหมนะสำหรับตัวแก้วอันนี้ก็คือแก้วสำหรับตัวแก้วนะเพราะว่าบางอย่างบางคนอยากได้ไปเพื่อจะเล่นกล่องสุ่มแต่ได้ไปแล้วไม่ชอบเลยไม่ได้อยากได้อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนคุ้มไม่คุ้มอันนี้คือขอเมาส์มอยแค่สำหรับตัวดิฉันเท่านั้นนะคะ ตัวแรกเอ้ยตัวที่2แล้วเนาะตาม Revolution นะคะ อันนี้จะเป็นตัวมิชชาเซตได้เป็น3ชิ้นนี้นะคะ ก็เริ่มจากแบบตัว essence ก่อนแล้วก็ตัวนี้แล้วก็มาต่อด้วยครีมเวลาลงเนาะอะไรที่บางๆใสๆก่อนก็คือลงก่อนอะไรที่หนาแน่นหนักหน่วงลงทีหลังนะคะอันนี้ก็ step ง่ายๆเลยในการลงผลิตภัณฑ์ในการบำรุงผิวที่ 4 ต้องขอบอกนะว่าแก้วอาจจะไม่ได้รู้จักทุกแบรนด์นะคะ เช่นแบรนด์นี้เป็นต้น ไม่ออกอ่ะ MO นะคะ MEII กลัวออกผิดนะคะวิแพ็กเกจสวยมากเลยอ่ะ วิแพ็กเกจสวยเนาะแก้วเริ่มเข้าใจความรู้สึกคนที่ชอบเปิดกล่องสุ่มแล้วนะ มันลุ้นแล้วมันก็ไม่รู้เราไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนที่จะเปิด แล้วไม่รู้มันก็คือลุ้นแล้วมันก็คือสนุกไงกลิ่นหอมมากอุ้ยเป็นลิปที่กลิ่นหอมมากเลยอะต่อมานะคะ อันนี้รู้จักนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์จองแซมมุนนะคะ น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ tone up ต่างๆ tone correcting base นะคะ แล้วก็ tone up sun base นะคะ แล้วก็ tone balancing base ใหญ่เหมือนจะมีสกินแคร์เยอะนะคะ คือแก้วอะหาแล้วแก้วจะหาแบบที่เป็น makeup ล้วนก็ไม่มีนะคะ ใครมีร้านไหนอะไรยังไงลองบอกแก้วจะได้เอามาเปิดลุ้นกันเป็น makeup เนาะ แต่อันนี้ก็คือเป็นรวมๆนะคะ เป็นแบบแพ็กเกจเล็กๆนะคะ เป็น clean skin นะคะ เป็นแบบ เล็กๆประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยสวาซูแบบเหมือน tester อะไรประมาณนี้มาให้นะคะ ต่อมานะคะมาที่อันนี้นะคะเป็น Instant Soothing Refreshing Aqua Gel Lotion Lotion โอ้เนื้อดีอยู่นะ ไม่เหนอะไม่หนะอ่ะ กลิ่นก็โอเคนะคะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการล้างน่าจะล้างมือไหมเพราะว่าเป็นรูปมือมาแบบนี้นะอันนี้คือชิ้นที่7นะคะ น่าจะเป็นเหมือนประมาณเจลล้างมืออะไรประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนั้นแหละอะลองเลย เราก็ต้องลองให้ครบเนาะ เป็นของเกาหลีใช่ไหมประมาณนี้นะคะชิ้นนี้เดี๋ยวจะไปหาราคาเหมือนกัน เพราะว่าเป็นชิ้นใหญ่ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวเหมือนตัวเล็กๆอีกแล้ว แต่ว่าเป็นตัว Wonder Block นะคะ แล้วก็คือฉันก็มองข้ามอะไรรู้ไหมชื่อแบรนด์อิตูดี อิตูดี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 แต่เขาเขียนว่า free gift ไม่รู้ว่าแกจะหาราคาได้หรือเปล่าเนาะ ประมาณนี้นะคะมีทั้งหมดด้วยกัน8ชิ้นใหญ่ แล้วก็จะมีของเล็กๆที่เราไม่ได้นับด้วยนะคะ อยู่3ชิ้นโดยรวมนะถึงเราจะไม่ได้หาราคาแก้วก็ว่าคุ้มในราคา 1,000 บาท แต่ว่าในเรื่องของกล่องสุ่มเหมือนทุกคนก็น่าจะเล่นกันแบบสนุกสนานเนาะเพราะว่าของบางอย่างเราก็ไม่ได้อยากได้ get ไหมแต่ว่าคือเราก็เอามาเปิดกันสนุกสนุกส่วนตัวนะคะ โดยรวมเนี่ยแก้วให้ความพึงพอใจในการที่เราจะมาเปิดครั้งนี้นะแก้วชอบอะไรบ้างคือแก้วชอบอันนี้เพราะว่าเราใช้ลิปตัวนี้นะคะ แล้วก็ชอบกระเป๋านะคะ ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วสิ่งที่เรายกขึ้นมาเนี่ยเราก็จะ ชอบในทางส่วนของ makeup ส่วนในเรื่องของสกินแคร์เนี่ยมันต้องเป็นการลองใช้มีพิกัดหรืออะไรเงี้ยขอร้อง please บอกแก้วแต่ว่าไม่ใช่พิกัดแบบกล่องสุ่ม100,000 บาทบ่ได้ฉันต้องเอาไว้กินก่อนทุกคนหลักพันก็พอนะคะหลักหมื่นก็อย่าพึ่งมาแท็กฉันนะคะเอาเป็นหลักพันก่อนพิกัดหน่อยพิกัดด้านล่างหรือคอมเมนต์คุยกันใครเคยใช้ตัวไหนในนี้แล้วดีนะคะส่วนพิกัดใครที่ชอบสกินแคร์ประมาณนี้แบบสไตล์เกาหลีเกาหลีเนี่ยพิกัดเดี๋ยวแก้วจะใส่ให้ทั้งใต้ล่างแล้วก็ชื่อร้านก็คงน่าจะใส่ในคลิปอยู่แล้วนะคะมานี้เลยวันนี้ขอตัวลากันไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยมีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปเลยวันนี้แก้วลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบาย